สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้จะสั่งไปเป็นสลามโฟมนะคะหนึ่งกระปุกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น Monkey Noodle นะคะ อันนี้จะเป็นไบเคนนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นแทงเกิลค่ะ แล้วก็จะเป็นบอลเมดนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบมาชิบะบีบนะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสลามกระปุกนะคะหนึ่งกระปุก อย่างต่อมาจะเป็นสตรอเบอรี่บีบนะคะ แล้วก็จะเป็นของเล่นเข่งเล็กค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบหนูแฮมสเตอร์นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะ อันนี้นะจะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ แบบขวดยาวนะคะ ทั้งหมดสามชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นหมูนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบนาฬิกาค่ะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแก้วสุ่มสกุชี่นะคะ แบบยาวนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นหอยทากนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบกระรอกค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบผู้เฒ่านะคะ แล้วก็นี้จะเป็นกิฟต์ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสลามกับน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ อย่างละกระปุกค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นขนมโอ๊ตนะคะ ทั้งหมดสามห่อนะคะสามรสนะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่ไซส์เล็กแบบต่างๆนะคะ นี่นะ เป็นของแท้นะคะ ก็จะเป็นสกุชี่แท้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกิฟต์ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชี่ไซส์เล็กจัมโบ้นะคะ จะมีเป็นไอติมนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบไข่อันนี้นะคะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นไดโนเสาร์ด้วยค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสับปะรดใส่แว่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช็อกโกแลตนะคะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบปังแผ่นสติ๊กกี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเท้าแมวนะคะ ส่วนนี้จะเป็นขนมนะคะ มีเป็นเจลลี่เป่าได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่นะทั้งหมดสามห่อนะคะ เยลลี่ชานมค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นของเล่นเข่งใหญ่นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นซาลาเปานะคะ กล่องนะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกูชี่ไซส์จัมโบ้นะคะ ทั้งหมดสามชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นไม้ยูนิคอร์นกับพระจันทร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นจัมโบ้บันนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นสองสีค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบกล่องสุ่มสกุชี่แท้นะคะหนึ่งกล่องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปังยาวลายหนอนนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นหมึกถั่วนะคะ มีเป็นจัมโบ้บันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ กับคัพเค้กค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นปลาหมึกย่าง แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตบาร์อันนี้ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระแก้วนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชี่จัมโบ้ในแพ็กเกจนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นขนมปังนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นแบบหมาชิบะบีบนะคะ เป็นของเล่นบีบนะจัมโบ้บันนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นซูมิโกะนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชี่ไซส์เล็กแบบต่างๆนะคะ นี่นะ มีเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ มีเป็นซาลาเปานะคะเข่งใหญ่นะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบติ่มซำนะคะหนึ่งเข่งค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นซาลาเปาเข่งใหญ่นะคะหนึ่งเข่งแล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นนะคะเข่งกลางนะ สั่งไปนะคะครบทั้งสามแบบเลยนะคะ ก็จะมีเป็นติ่มซำซาลาเปาแล้วก็จะเป็นกระต่ายค่ะ ก็ขอบคุณทั้ง สิบห้า คนมากๆเลยนะคะ